สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ไล่จะได้ เลขปู่ชีปะขาว มาให้ FC เบิ่งได้ค่ะเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ เลขปู่ชีปะขาวกับเขามา2 งวดแล้วค่ะ งวดแรกก็31ตรงๆงวดที่2มาก็03นะคะเนาะ แฟน FC คงสิถูก นำแม่ไล่หลายคนอยู่ดอกค่ะ เพราะว่ามือเลขออกก็โทรมาหาแม่ไล่แม่ไล่ก็บอก903 930ค่ะ คงสิได้สองตัวกันอยู่ น้ำกันอยู่ค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ไล่ก็ได้เป็น ตัวเลขเป็นแนวทางของปู่มาให้ฝากพี่น้อง FC อีกเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567หรืออยู่ในเพจแม่ไร่พารวย หรือ Facebook อุไรโพคำหนึ่งค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไร่น้ำแน่ค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อมาให้แคปหน้าจอไว้ค่ะ ให้แฟน FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อาจจะบ่แจ้งปานใด สำหรับแนวทาง ของปู่ชีปะขาวค่ะ ปู่ชีปะขาวให้16 กรกฎานี้ เพิ่นให้971 972ค่ะ เพิ่นให้971 972เด้อค่ะเด้อกับ506090ค่ะ สำหรับ ตัวเลขนี่แม่ไล่ตัดให้ซื่อๆค่ะมันเลยหลายตัว ก็มี71 72 91 97 92 05 06 09ค่ะ ผู้ใดอยากกลับ ก็แล้วแต่ FC เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่อยากกลับก็ซื้อตรงๆ ตามนี้ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาปู่ก็ให้930 630ไม่ไล่ก็ตัดให้เล่นนำเบิดสุโตคือกันค่ะ มันเลยคือหลายตัวซื่อๆตามที่กิ่งปู่ก็ให้971 972 05 06 09เท่านี้ค่ะ แต่ไม่ไล่มาตัดให้ค่ะเนี่ย FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางปู่ชีปะขาวค่ะ มันจะอาจบ่แจ้งปานใด แม่ไล่สิขยายเบิ่งให้ใกล้ๆค่ะแคปหน้าจอจดไว้เด้อค่ะเด้อ จดไว้ค่ะ โทรศัพท์แม่ไล่มันอาจจะบ่ดี อาจจะบ่แจ้งกัน นี่ปู่ให้ นี่ให้เฮาจดไว้เอาค่ะนี่ ให้เฮาจดไว้เด้อค่ะเด้อนี่ แนวทางของปู่ชีปะขาว ที่ผ่านมาปู่ให้เขามา2 งวดแล้วค่ะ อันนี้เป็นหวยรัฐบาล งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 แม่ไรก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะก็บ่ได้การันตีว่ามันสิออกแท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ ให้แฟน FC พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นงวดที่3เด้อค่ะเด้อสำหรับ หวยรัฐบาลของปู่ แม่ไรจะขยายให้เบิ่งไกลๆเพราะว่าโทรศัพท์แม่ไรมันอาจจะบ่ดีปานใดค่ะ นี่ตัวนี้คือปู่วงกลมให้ก็คือ971นี่คือตัวเน้นค่ะ971นี่คือตัวเน้นค่ะตัวรองก็คือ972อันนี้ไม่ได้ตัดให้71 72 91 92 97 05 06 09ค่ะ สำหรับของ หวยรัฐบาลไทยของปู่ชีปะขาวนะคะ อันนี้เป็นงวดที่3ถ้าเขางวดนี้ก็คืองวดที่3ค่ะ ที่ผ่านมาเลขปู่กับเขามา2งวดแล้ว ช่วงนี้ แม่ไรก็จะเฮ็ดธุรกิจไม้กวดค่ะ ก็เลยบ่ได้ใครได้ไปถ่ายคลิปทั้งใดค่ะ เฮ็ดอยู่บ้านกับครอบครัว อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ มื้อวันที่16กรกฎาคมนี้ก็แม่ไล่ก็ขอให้แฟน FC ลำลำรวยๆน้ำกันสุขูสุคน สำหรับแนวทางของน้องมินน้องมินก็ลงในช่องแล้วค่ะแล้วก็ลงในเพจแล้ว จังได ก็ฝากแฟน FC นี่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้น้องมินน้ำแน่ เฮียโต้สปอร์ตเรซซิ่งเป็นเพจของเพิ่นค่ะหรือน้องมิน พารวยค่ะ นี่ละอันนี้ไม่ได้กันได้มาบอกข่าวเราแจ้ง FC แนวทางของปู่ชีปะขาวค่ะ ค่ะบัดนี้แม่ไล่กับบ่มีอีหยังขอให้แฟน FC มีโชคมีลาภนำกันสุขูสุขคนนะคะเด้อมื้อวันที่16นี้ก็ได้ ให้ร่ำร่ำรวยๆแฟน FC แม่ไล่ขอฝากช่องแม่ไล่พารวย หรือ เพจแม่ไล่พารวยหรือ Facebook ก็อุไรโพคำนึงนะคะกดเข้าไปเบิ่งได้ค่ะสำหรับแนวทาง มื้อนี้แม่ไล่ก็ ขอให้ FC ได้มีเงินมีทอง ร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันสุขูสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่แม่ FC พี่พี่สุภูสุคนเด้อครับบอหลายใหญ่ห้างนะครับผมวันนี้น้องมินเอาแนวทางของรัฐบาลวันที่ 16กค67นะครับเอามาฝากแม่แม่ FC นะครับผมแล้วก็เลขความฝันนะครับผม ความฝันนี่ มันเป็นความฝันที่เหมือนท่านตาท่านสื่อเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นกับมินในวันการข้างหน้านะครับแต่ว่าจับเลข4ตัวก็คือ94075เป็นเลขรวมในความฝันนะครับมินก็เลยเอามาเป็นเลข5ตัวด้วยครับ5ตัว เป็นเลข5ตัวนะครับ วันนี้แม่ๆจะเอาไปเสี่ยงเพื่อนบ้านของวันที่5กค67ก็ได้เด้อครับมันจะวนเวียนอยู่ในนี้แม่ๆค่อยบ่ได้เสียเวลาเด้อครับผม มันจะเป็นเลขวนเวียนอยู่ในนี้นะครับถ้าเป็นเลขลาวเลขลาวนะครับมันจะวนเวียนตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นทั้งเลขลาวเลขรัฐบาลของวันที่16แต่เราเอาไปเล่นเพื่อนบ้านของวันที่5กคก่อนเด้อครับผม มันจะอยู่ในนี้นะครับผมของวันที่16นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับผมแต่เลขลาวของวันนี้วันพระนะครับวันพระน่าจะติด8ติด5ติด0ติด7หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าวันพระวันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับศุกร์จะมี6มี9นะครับแต่จะติด0ตามมาเด้อแม่ๆเอาไปเสี่ยงเลขเพื่อนบ้านใดเด้อครับ ต้องเอาลง หัวค่ำก่อนเดี๋ยวแม่ๆเพิ่นซื้อบ่ทันนะครับสิบ่ได้เสียเวลาพร้อมนะครับผม จะไม่ได้เสียเวลาด้วยนะครับผม เป็นเลขของรัฐบาลด้วยเด้อครับแม่ๆเพื่อแม่ๆไว้เสี่ยงโชคเพื่อนบ้านนะครับผมเพื่อนบ้านฮานอยตอนนี้ก็ อยู่บ้านพี่สาวนะครับผม บ้านพี่สาว ไว้ให้แม่ๆเสี่ยงเพื่อนบ้านเด้อของวันที่5กคของวันนี้ นะครับ วันศุกร์จะติด6อาจจะเป็นเลขตัวเดิมหรือเปล่า อย่าลืมว่า7กับ1ตัวเดียวกันนะครับผม7กับ1ตัวเดียวกันเด้อนี่เป็นของ รัฐบาลวันที่16แต่แม่ๆเอาไปเสี่ยงเพื่อนบ้านได้นะครับตัวที่น้องมินวงไว้นะครับผม วันนี้น้องมินก็จะขออนุญาตลงเวทีนะครับผม ทุกท่านจะบ่ได้เสียเวลานะครับเฮงๆร่ำรวยเงินทองปังๆทุกประการเด้อครับผมสำเร็จชัยบารมีนะครับผมสาธุ